สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับพวกเราป่าเขาเราธรรมชาติครับ วันนี้เรามาส่องหาเห็ดโคนในยามค่ำคืนนะครับ ขึ้นมาได้เมื่อสักพักก็เจอแล้วครับ กำลังตุมๆเลยครับผม นี่ครับ ดอกแรก โอ้ยดอกตุมๆกำลังสวยนะครับ ก็ เป็นในช่วงฝนตกนะครับ ในยามค่ำคืน ดินก็จะแฉะมากเลยครับ เวลาเดินก็ต้องลื่นก็อาจจะลื่นบ้างนะครับ โอ้นี่ครับ อืมดอกตุมๆครับผม สวยงามมากครับ ไปครับไปดูดอกอื่นต่อครับ นี่นะครับ อีกดอกนึงครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย โอ้ย ตุมๆเลยนะครับ อืม ก้านยาวๆสวยๆตุมๆครับ ครับ นี่ครับโอ้ยดอกสวยๆครับผม ดอกใหญ่มากครับ ดอกใหญ่มากดูนะครับ ดูก้านมันครับ
อืม อืม
ดูนะครับโอ้ขึ้นใกล้ๆกันตูมๆเลยครับผม ดอกสวยจริงๆครับ ดินมันจะเหนียวมากนะครับเพราะฝนมันตกด้วยมันทำให้ดินมันกระชับนะครับ ทำให้มันแน่นมากกว่าเดิม มันก็จะลำบากนิดนึงครับ
เราก็อยากจะเออลูกมัน
มีมีดอกเล็กมีดอกเล็กด้วยอ่า
อยากจะเก็บไว้แต่คนอื่นไม่เก็บ
บางทีเราก็อยากจะเก็บไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่า กลัวว่าเราเก็บแล้วคนอื่นจะไม่เก็บไว้แบบเราสิครับ เพราะดอกบางดอกมันยังเพิ่งโผล่จาก พื้นดินนะครับ
นี่
ดูแล้วกำลัง
อันนี้เก็บไว้
โอ้โหกำลังขึ้นเดี๋ยวนั้นจะเก็บไว้ก่อนครับดอกเล็ก ยังไม่ทันโตฮะ
มีแต่รากไม้
ก็มันอยู่ใต้กอไผ่นะครับมันจะอุปสรรคคือการขุดมันจะติดรากไผ่นะฮะ นี่นะครับโอ้ยดอกโอ้โหหัวนี่ใหญ่มากครับ
ผลก็
อันนี้ดอกเล็กนะครับ แต่รู้สึกว่าพอใช้ได้แล้ว ดูดอกนี้ครับใหญ่จริงครับ อืม นี่ครับ นู่นนะครับ เห็นก้านขาวๆไหมครับหลายดอกแล้ว ยังไม่หมดนะครับนี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ กำลังแทงดินขึ้นมาเลย
มีแต่ก้อนหินนั้นเนี่ยจะขุดยังไง
มีแต่ก้อนหิน เอาดึงดึงมาให้ครับ โอ้ย จะแบนๆหน่อยนะครับ <laughs> โอเคครับนี่ก็หมู่นี้ก็จะเพิ่งจะขึ้นนะครับ อาจจะได้อาจจะดูน้อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหมู่ต่อไปครับ
เลอะเทอะหมดแล้ว
ดูดอกครับดอกใหญ่ด้วยฮะ
บอกเลยว่าเลอะเทอะมาก
แฉะมากครับเลอะเทอะมากด้วยนะครับ ฝนตกตลอดทั้งคืนครับโอ้โหดูดอกดูฝ่ามือฮะ ใหญ่จริง
ว้าวอะ
นี่มีหักมีการหักด้วยนะ ดอกนี้ดอกสวยเลยนะครับ อืม
เดี๋ยวนี้ก็
กลับบ้านคงต้องเอาไปล้างต่อนะครับเลอะมาก ทำความสะอาดหลายรอบเลย ถ้าเจอช่องนั้นแล้วเอามีดเสียบไปเลยก็ได้ โหยนี่นะครับ สี่ดอก ดอกงามๆเลย
อะ
โอ้ยโดนกัดนะครับ เสียครับเสีย ดูดอกนี้ครับโหดอกนี้สวยมากครับดอกนี้ อืม โอ้ยก้านสวยครับ อ้วนมาก ครับ มีสองดอก
อ๋อมันโดนกินนะ
มันจะเริ่มเน่าแล้วนะครับเริ่มเน่าจากข้างล่างครับมันแฉะน้ำแล้วก็มันโดนแมลงพวกหนอนตัวเล็กๆอะ โดนกินด้วยนะครับ ดอกนี้ก็จะบานแล้ว เกือบจะบินแล้ว อืมนี่ครับแต่ดอกใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูด้านหลังอีกจุดหนึ่งนะครับ ดอกตูมงามๆเลยโอ้ยกระเด็นครับ อืม มันแฉะนะครับดินจะติดเป็นก้อนเลยครับ มีสองดอกนะครับ ว่าด้านหลังจะมีอีกดอกนึง
ขาหัก
ขาหักนะฮะ ไม่
เสีย
เสียเสียเสีย ปิดดินแบบเดิมเลยนะ
มีคนรู้เกินหรอ
เกือบลึกเกินนะ เดี๋ยวโดนรังมัน นี่อีกนะครับ อยู่ใต้รากไม้นะครับ หักแล้ว
ติดมันติดอ่ะ
ไม่เป็นไร ติดรากไม้หักเลยนะครับ นี่นะครับสี่ดอกโหยสี่ดอกนี้ก็เต็มกำมือนะครับดูดอกใหญ่มาก
หนาวมาก
และนี่นะครับ นี่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ที่ได้มา ก็จะ มีทั้งตูมทั้งบานนะครับแต่ไม่รู้ว่าดอกนี้คือ หลงมาจากไหนบานแล้วนะครับ แต่ ดอกอื่นก็ ยังสวยๆอยู่ครับแต่ชุดนี้คือ ตุ่มๆทั้งนั้นครับดู ก้านนี้อ้วนยิ่ง ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือนะครับนิ้วโป้งมือฮะ ดูครับ ดอกสวยจริงครับ โอ้ เห็นแล้วแบบ อืม อยากจะหาอีกครับ แต่ว่า ฝนมันตกครับ เสื้อผ้าเปียกหนาวด้วยครับ แล้วก็ ไปยิ่งไกลขึ้นเรื่อยๆก็มันมืดแล้วในป่ากลัวหลงด้วยครับ ก็ขอจบพลิก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ